กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เรานำมาฝากในวันนี้ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมโค ออกให้บริการแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคจำนวน 2 รายดังนี้ 1. ได้ทำการผสมเทียมให้กับโคของนายสมบัติไทยเลี้ยง โดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกาบราห์มันแดง 2. ได้ทำการผสมเทียมให้กับโคของนางสมพรคันไลรัก โดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกาบราห์มันแดง ในพื้นที่บ้านนา หมู่ 2 ตำบลนางงั่ว และบ้านคลองสำโรง หมู่ 6 ตำบลชอนไพรอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ มาอีกหนึ่งภารกิจนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดส่งเสริมอาชีพเข้าพบปะประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ก็เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานของประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยเจ้าหน้าที่ชุดส่งเสริมอาชีพเข้าติดตามลูกโคเกิดสายพันธุ์ชาโรเล่เพศผู้อายุ 1 เดือนนะคะ ทั้งนี้ได้แนะนำวิธีดูแลแม่โคหลังคลอดลูกให้กับนายซัมซูดิงมะสา ณ บ้านเลขที่ 15 บ้านน้ำค้าง หมู่ 8 ตำบลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา มาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมให้บริการผสมเทียมโคให้กับโคของราษฎรในพื้นที่มีจำนวนยอดโค 10 ตัว พร้อมให้คำแนะนำน้ำเชื้อสายพันธุ์โค การรักษาโคในขั้นต้น และให้ความรู้ในการป้องกันโรคลัมปีสกิน โรคปากเท้าเปื่อยให้กับประชาชนจำนวน 10 ราย ณ บ้านทุ่งผีปั้นรูป ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุงค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ